สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมรถแบคโฮ SK 140 LC Super X ครับ ตัวนี้เจ้าของฝากขายครับ เจ้าของรถฝากขายกับ ผมครับ มาดูการทำงานกันเลยแต่ว่า จะไม่ถนัดเท่าไหร่เพราะว่า control จะเป็น control ฮิตาชิ control โคมัสุ หน้าหลัง เพราะว่าคนขับถนัดหน้าหลัง ปกติมันจะเป็น control ซ้ายขวา แต่นี่เป็นหน้าหลัง นะครับ ก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้อ้วนลองให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวจะรีวิวสภาพให้ดูอีกที ได้ปะล่ะ น่าจะไม่ได้ครับ อ้วน คือบ่ครับ คือบ่ครับ ครับยากดิ ไม่ถนัดเลยของผมถนัดนี่หมดเลย แต่ก่อนนี่ผมถนัด โคบสุครับ ความเร็วก็ยัง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับ รถคันนี้ซื้อมาได้ประมาณ เกือบ3 ปีแต่ว่า ทำงานได้แค่ เดี๋ยวนะจาก 9,000 ชั่วโมงมาเป็น13,000 ชั่วโมง ทำงาน 4,000 ชั่วโมงครับ3 ปีถือว่าทำงานน้อยนะครับตอนนี้ ช่วงล่างยัง โอ้ ยังเอวแน่นครับ วันนี้ของผมมารีวิวสภาพก่อน มารีวิวดูสภาพกันก่อนครับ เช็คสภาพกันก่อน ก่อนที่จะเอาไปลองผมไม่รับประกันนะว่าผมไม่ถนัด <laughs> แต่ทุกคนก็ย่อมรู้อยู่แล้วว่า140เนี่ยความเร็วของเขาก็ถือว่าระดับ ดีมากครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับ ข้างล่าง ยังอีกยังอีก เดินไปอีกเดินไปอีก ให้มันพ้นเลย พอมันถึงจะได้รีวิวกันนานๆ ช่วงล่างเอวก็ยังแน่นดีอยู่ครับ เปิดได้บ่ฟังปั๊ม
ครับดีเลย แต่มันหลงกันโดน
มันหลงมันโดน โอ้รถแห่งดีด้วยนี่ไหม
ถ้ามาหลงไป แต่ผมก็เปลี่ยนให้ดูมา
แมนเทนแนนศูนย์ตลอดเลย
แม่ต้องไม่เคยนั่นเลยแต่
บ่เคยเอาสร้างทั้งนอก
ถ้าตัวยางนี่ก็ให้ศูนย์มาเปลี่ยนให้แล้วอ่ะ
เนี่ย
เพราะว่ามันเข้าไปนอกแต่ตัวเราก็เปลี่ยน
โอ้ระบบถือว่าแห้งมากครับยิบเลย ไม่มีซึมเลย แม้แต่หยดเดียว ที่เจ้าของเขาจะขายก็เพราะว่า เขาไปซื้อ Mark 9เก่าญี่ปุ่นมาจากบางนาแท็กเตอร์นะครับผมนี่แหละพาไปซื้อ ปกติเขาก็ใช้คันนี้แหละ แต่ทีนี้ เจ้าของเขาไปซื้อ Mark 9มา เขาก็เลยไม่ได้ใช้คันนี้เพราะว่าเวลาวิ่งดินหรือว่าทอยดินน่ะ รถ Mark 9มันจะทำงานได้ดีกว่า ขุดสระได้ลึกกว่า สายไฮดรอลิกก็ต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ย เปลี่ยนแค่2เส้นน่าจะเป็นสายกลับถ้าเป็นสายดันนี่น่าจะแตกไปละ สายกลับสายไหลกลับ กระบอกก็โอเคอยู่ซีลเซินก็
นี่ฐานกระบอกเรือ
ใช้ได้ ไม่รั่ว
นั่นนะ
ฮะ
นี่ฐานกระบอกเรือ
สลักฐานกระบอก พวกหัวเก๋งก็มีรอยนะครับ น่าจะรอบคันเลย ร่องรอยเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ข้างประตู ตัวนั้นข้างประตู เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ แล้วก็ฝาข้างนะครับ ฝาข้างหม้อน้ำ แต่มันน่าจะดัดได้แหละตัวนี้ พูดแต่ผมชอบระบบมันแห้งดีมากเลย โอ้วันระบบแห้งกิ๊บเลยว่ะ นี่แกเพิ่งจะให้ช่างมาเปลี่ยนไดเออร์ให้ใหม่ไดเออร์ตัน โอ้ ถ้าตัวนี้ร้อนเนี่ยแอร์น่าจะเย็นครับ แต่แรกเดิมทีรถคันนี้เป็นรถของเสี่ยเอกอีสานครับอยู่ ที่ อำเภอท่าตูมหรือเปล่าเสี่ยเอกอีสานทีมงานเอกอีสานครับคันนี้
13,000 ชั่วโมง
13,000 ชั่วโมงเหรอแล้ววะ
13,304 ชั่วโมง
โอ้มีหอดได้ ตัวแปลงไฟวะยังก็ขึ้น
อินเวอร์เตอร์ แอร์เย็นดี
มัน แอร์เย็นปะ
เย็นมาแล้ว
แต่รุ่นนี้ไม่มีที่สับ control นะครับน่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดถึงจะมี XM Super XM โอ้แอร์เย็นภายในเดิมๆ คือว่าพวกนี้กันรักษาไว้ดีอยู่คนขับ
อันนี้เอาแล้วก็แว่นตาเข้าไปวะ
เอ๊ะโอ้เนี่ยเป็นตา ให้มาใส่ขับรถมีเสือผมนี่เนาะ ไปดูเครื่องเดี๋ยวไปพาไปดูเครื่องครับ โซเป็นได้วันโซครับนั่นยางดีปะ
ดีเนี่ยดีก็มาขึ้นมาหลายเติบ
ถาดเฟรมช่วงล่างมาตั้งแต่
แต่ไม่หลวมหน่อยนึง
บูทหลวมนิดนึง
บูด กับมอเตอร์ไซค์แดดดอก
ใบแท็กก็โอเคอยู่บ่โกบบ่หยัง
แม่น
ตรงดีอยู่
ไม่ดี
ใบแท็กดีอยู่ ไม่โค้งไม่อะไร คำว่าโกบภาษาอีสานกับว่าโกบเนาะ มันโกบก็คือมันมือคือยังมือเขาโกบเลยโค้ง แต่ภาษากลางเขาเรียกว่าโค้ง ดีว่าเอาไม่ยังโกบดีว่าอีกละ โอ้แห่งดีครับแท้ๆวะ แต่มีหลายสายนะที่ต้องอัดใหม่ นี่ก็ใช่เส้นนี้ ควันก็ยังไม่เหม็นเท่าไหร่ ถ้ารถใช้งานมาหนักๆควันมันจะเหม็นติดมือ อันนี้ยัง ไม่ติดมือเท่าไหร่ แสดงว่าเครื่องยังดีอยู่ เดี๋ยวจะแจ้งราคาครับ สภาพ ข้างบนก็ยังเดิมๆดีอยู่ เดี๋ยวพาดูตำหนิที่มันเป็นรอยบุบรอยอะไรนะครับ หัวเก๋งก็ไม่มีรอยบุบมีรอยขีดข่วน ตัวนี้จะเป็นกองแก้วขึ้นมาข้างบน เราดู boom arm ก่อนมีรอยปะรอยอะไรไหม น่าจะไม่มี ไม่มีนะ boom arm ไม่มีแตก นะครับ ไม่แตก ยังดี แต่ยังไม่ได้ล้าง นี่แหละ อ้วนเป็นอย่างเวลารถไปอยู่ในมือพ่อค้ามันเป็นอย่างคือจะขายได้ราคา เขาล้างจนว่า แต่ว่า <laughs> รถอยู่มือลูกฉันซื้อน้ำบานนี่ นี่จระบีเต็มเลยที่เราเห็นดำๆนี่คือรอยจระบี นี่แหละมันจะคาดกันอยู่หน่อยเดียวพ่อค้าจะบอกว่าเวลาเอารถไปล้างเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้นมาเป็นแสนนี่คือเรื่องจริง
ถ้าจระบีเอวแล้วก็ใส่จระบีศูนย์เลยเด็
เพิ่ม ฮะ
จระบีเอวนี่ใส่แล้วของศูนย์เดียวเลยเด็
สีเขียวโอ้แค่
สีดำไหมจระบีดำไหมศูนย์ไหมจระบีเอวศูนย์เลยไหม
โอ้ จระบีศูนย์เด้ ของไอ้อาริยา มุงกีไม่มีฉีกนะครับ โครงยังดี ถามว่าบางไหมก็มีนิดหน่อยครับตรงนี้ตรงหูช้าง
นี่ข้างหลังปลาเลยเด้ ข้างหลังดำแข็งหลายเลยเด้
เหงือกก็โอเคอยู่140เขียวมันคมเขียวมันหน่อยมันเละมันเละ
เนี่ยเราข้างหลังแล้วดำเกียร์แล้วเนี่ย น้ำครับ
โอ้ข้างหลังก็ดามให้แล้วเหล็กดามให้เรียบร้อย เหล็ก10 มิล โอ้ดามหลังเมื่อกี้ครับวะ มันเป็นดามมาแต่เอกอีสานหุ่นบ่ กระบงกระบอกก็เก็บรั่วให้หมดโอ้ยขันล่างจระบีออกมันก็งามแล้วนี่แม่ คนบ่ล่างเนาะ ถามว่าไอ้รถเจ้าล่างรถไปล่างแล้วพอนะ นี่ใบไผ่เตรียมโกนนะ <laughs> อ่ะอย่างว่าแหละจะให้สะอาดเหมือนพ่อค้ามันก็ไม่ได้ครับ พ่อค้านี่เขาล้างจนแบบว่าไม่ เทียบกับรถใหม่หรือน้ำยาอะไรดีๆก็ หามาใช้ โอ้อาจจะระบีดีอยู่นี่ทีมงานเต็มเลย ข้างในจระบีเต็มเลย แบบนี้ปวดหัวครับเวลาไปล้าง จระบีเอว นะครับสีดำ แค่แล้วใส่จระบีสีดำเด็ แสดงว่าเพื่อนของก็อาจจระบีเอวด้วยนี่ รุ่นนี้แคเรีย2ตัว ซูเปอร์เอ็ก ถาดเฟรมนะครับไม่มีผุ Sprocket ก็ถือว่าใช้ได้อีกนะครับหลายงาน น่าจะเป็นปี2ปีเลยแหละ sprocket ตัวเดินเดิม นี่ก็จะมีร่องรอยตรงนี้อีกนะครับที่ฝาข้าง แล้วก็ตามนี้ ก็คือที่อยากรีวิวละเอียดเนี่ยก็เพราะว่า อยากจะให้เห็น จะถึงจะมาซื้อไม่ใช่ว่ารีวิวเอาตรงมันสวยๆอย่างเดียว ผมทำไม่เป็นครับถ้ารีวิวแบบนั้นผมทำไม่เป็น นะครับรีวิวถ่ายเอาตรงที่สวยๆมุมสวยๆแล้วก็หลอกให้เขาเดินทางมา600-700 กิโลเพื่อที่จะมาดูรถ แบบนั้นเขาเรียกว่าไม่ตรงปกครับอย่ามาเรียกผมว่าท๊อปแท๊ปนะครับถ้าเป็นแบบนั้น ผมไม่ใช่คนแบบนั้นครับผมรีวิวมันต้องออกแนววิจารณ์ครับ นะ ก็คือเอาให้จนแบบว่า เห็นในโทรศัพท์ชอบถึงมา ถ้าโอ้ยรถมันอย่างนั้นอย่างนี้ ราคามันสูงกว่าสภาพรถอะไรก็ไม่ต้องมา ถ้าว่าโอ้แค่นี้เราทำได้เนี่ยเราเคาะได้ขอแค่ระบบดีนี่มาคุยกัน นะครับ ก็จะมีตรงนี้ นี่จุดหนึ่ง โซ่ก็ หนาดีอยู่มีแต่บูทแหละที่หลวมนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูวันมาถือด้วย ไอ้สิลองคันไอ้ลองกับกูกูกักกักคือเอา เพราะว่าถนัดไหม
เจอไวรัสโกเบเข้าไปแล้วเนี่ย เจอไวรัสพีซี่ไปแล้วเนี่ย
ผมนอนจะขึ้นนึง <laughs> ปั๊มขึ้นเลย
สรุปเอาแค่นี้พรุ่งนี้ค่อยมารีวิวใหม่เดี๋ยว
เสียดาย เสียดายว่ามันบ่ถนัด อยากเร็วกว่านี้อยู่แต่มันบ่ถนัดเห็นว่างึงงักงึงงักอยู่
อืม
ถ้ามันถนัดเนี่ยโอ้ดังนี่เนาะท่านนี่เนาะ
ระบบมันดีว่ะ
ระบบดีดิ
คือควันคันบ่มีเลยเด้
ระบบดีแน่นเปี้ยเลยนั่นพวกระบบไฮดรอลิก
เนี่ย
แบบว่าเครื่องทำงานเสมอปั๊มทำงานเสมอ โอ้ยใช่ ขันเอาโรบคอปแรกได้ก็แรกละ แอร์ก็เย็น
อย่าเอาไปแท่นมาทู่นะ
มีสลักตัวนี้ที่หลวม
แค่เลย
สลักตัว
แจ้งบอกอยู่กันเนาะ
นี้ หลักนี้ เปลี่ยนง่ายๆเองต่อมาทาง
มันแต่คันนี้ไปมันจะเหลือมาไป
โอ้
ทางยังเดียว
เก่งอีหลีว่ะ
เก่งเก่ง
ตัวคันนี้ไหมเก่งเก่งแน่นอนเลย
ไม่อะไรมาแล้ว
สี สีรถอาจจะบ่งามแต่ว่า ระบบไฮดรอลิกมันเปี้ยคักอีหลี
แค่เนี่ยไม่ได้ถอดออก ไม่ได้ถอดจากแค่เลย
เขาได้ก็รถคันนี่
คือว่าแล้วแต่เจ้า
เอาแล้วแต่งเด้
อันคือว่าได้ใส่หมวกกระต่ายเสียอยู่บ่รถคันนี้บ่ได้ใส่หมวกกระต่ายเสียเด้ใส่แต่เปล่า
ใส่แล้ว ผมใส่แล้วมันหันแลนกินเลยมันหันกินเลย
ดีวะ
ห้องไป15แล้วเนาะ
เออ
15ต่อรอง
เออต่อรอง
15ต่อรอง
ทำมันได้
แล้วก็ถามผมอยู่ว่าสิสมควรขายเท่าใดผมก็ว่า15ต่อรองนี่แหละ เพราะว่ารถมันบ่แม่น XM เนาะ
เนี่ย
มัน X มันอาจสิสภาพดีแต่ว่ามันก็มีรอยบุบรอยเบี้ยวให้เพิ่นไปแก้เอามันบ่ล่ะ
ก็ซื้อมาสภาพนี้นะ
ตอนอ้ายซื้อมามันก็บุบจังซี่
มันแม่นสภาพนี้เลย คือต้องเสียเอกว่า
โอ้แต่ว่าระบบ
ดีวะ
แน่นอนฟิตเปี้ยเลยระบบไหม
มันอยากรวมเนี่ยตัวนี้ครับกับนี่
กับตัวยก
กับตัว สลักมันรวม กับตัวนี้
พวกเครื่องพวกหยังฟิต
โอ้ยบ่ต้องห่วงใส่ในมันงามรถคันนี้
ปั๊มทำงานเสมอ เสียดายว่า control บ่ smooth ปานใด control มันอันผมถนัด
หน้าหลัง เออ
ผมถนัดนี่เลยลองบ่ได้ดังใจปานใด
ใช่กว่า
พอเนี่ยถึงผมกินสมองไปแล้วเนี่ย
ว่า
ถึงผมขับกันโน้นอันนี้นะ
ตบใส่หัว
โอบีนะถ้าเป็นอันที่เนี่ยถึงผมกินสมองไปแล้ว
ตะกี้ผมจังซี่ บัดนี้ซุมนี้คุ้มมาสับดูหลายผมก็เลยขับน้ำซุมนี้ไปเลย
ลืมแล้ว
ถึงกินสมองไปหลายแล้ว
ขับน้ำพวกนี้ไปเลยก็เลยลืม control ตัวนี้ไปเลย บัดนี้คันสิกลับขึ้นมาขับมันต้องนอนคืนหนึ่งก่อน
สีกับสีเดิมเนาะ
สีเดิม
ภายในโอ้ยใส่ในนี่รับรองว่าไม่เคยแกะเคยยังเลยรถคันนี้ สภาพมันแต่ว่ามันบ่งามในภายนอกคือดอกภายนอกสีมันกับสีเดิมเนาะ
ดีอยู่ เอวแน่นดี ตักดินล่องสวิงมึงเบรกสวิงดี เบรกสวิงดีเอวแน่นดี
ขนาดไอ้การเราเป็นคนขับน่ะ
ยกไว้
ต้องขับรถคันนี้ถ้ามันถือผู้ถ้ามันถือขั้นบดีแต่พังแล้ว ไอ้การเราขับรถ
โอ้ก็คือยังงั้นเพิ่นบอกกันขึ้นเนี่ยนะ
แต่เอาเลยเราขับอ่ะ
ยังก่อนเพิ่นว่ายังก่อนถามแม่โคกันเฉลยไปน้ำนี่แต่กันไปเฉลยที่แม่โคได้ขายที่หมด
ขายข้าวบัว
พวกลูกมังรถดับว่าโอ้ยแต่มันรถเจ้าบ่ดีตอนนี้เจ้าจะบ่ทนมาสอบรถเจ้าทำให้การครับ ก็ครับ
พวกนี้ก็เปลี่ยนแต่สลัก เอาตัวนี้ กับตัวนี้ นี่ ตัวนี้ยังแน่นอยู่แต่ว่าตัวเนี้ย แล้วก็นี่
แต่ว่า
หลักๆเลย3ตัว
มันขายได้ที่ไหนเนี่ย หาซื้ออะไรได้บัตร
แม่นเรามี200แล้วก็
บัดนี้ยามมาจะได้รับงานในเมืองบัดนี้200ก็แก้เขาไปยากเด้บัดนี้
บ่มีสอง ยาก
แต่ปกติกินนึงกินนึงกินนึงไปเลยเด้นี่
บ่
แกเยี่ยม
ผมมาจั่งสิเปลี่ยนจากรถ140มาเป็น60ว่ะ
ฮัลโหล
มันหากินง่ายไหมเอาใส่สาลีนี่ก็ได้ไหมเนี่ยไหม
กำลังรีวิวนี่ล่ะ เต้า ก็เข้าไปได้ท๊อปแท๊ป
อ่ะ
หกล้อไฮโซ
ไป
เตาลงว่าดอกไม้ไปรถไถรถเข้าท้ายเรื่องไปต้องอยู่ไปรถดับเตา
โอเคครับ
เตามา
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงอีกที
เอาเงิน 1,000 เขาถึงว่าพอรถ
ตัวนี้เป็นบูมอาร์มธรรมดานะครับไม่ใช่พิเศษถ้าพิเศษจะมี2 รูข้างบน
นั่งรถท้ายอยู่ไปรถดับ
บูมอาร์มตามมาตรฐานครับ
เราไปยะโสเราเพชรโอนหัว
โอเคครับผม
เรา
เจอกันคลิปหน้าครับ
เรา
สวัสดีเอ้าราคาบอกแล้วเนาะ 1.5 ล้านต่อรอง
เราเฮ็ดไป เรียกเรา แต่ว่าเขาจอดเขา